ค่ะสวัสดีพี่ๆที่ติดตามช่องวัฒนภักดีบารมีพระใหม่นะคะ ในวันนี้นะคะมายก็มีพระเครื่องนะคะ มาแนะนำให้พี่ๆได้เลือกเก็บสะสม และได้เลือกบูชากันนะคะ โดยรุ่นนี้นะคะที่มายนำมานะคะ เป็นงานบุญวัดประดู่ฉิมพีนะคะ งานบุญใหญ่ในรอบ 20 ปีของวัดประดู่ฉิมพีเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่าบูรณะอุโบสถนะคะเป็นงานวัดจัดสร้างโดยตรงนะคะ เพื่อที่จะนำรายได้เนี่ยมาบูรณะโบสถ์นะคะ โบสถ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่รัชกาลที่ 3 แล้วนะคะชำรุดทรุดโทรมนะคะ ตามกาลเวลาที่ผ่านมาอย่างยาวนานนะคะ จึงได้จัดทำนะคะ รุ่นนี้นะคะ บูรณะอุโบสถนะคะ และให้ชื่อรุ่นว่าบูรณะอุโบสถด้วยนะคะมีการปลุกเสกนะคะ ไปเมื่อวันที่ 1 มีนา 2566 นะคะ และวันที่ 2 มีนา 2566 นะคะ มีเกจินะคะ ร่วมปลุกเสกด้วยกันถึง 108 รูปเลยนะคะ และมี 1 ฆราวาสนะคะ ที่ได้เข้าร่วมปลุกเสกนะคะ นั่นก็คือคุณพ่อป่องน่วมมานานะคะ ร่วมนั่งอธิษฐานจิตด้วยนะคะมายมีภาพบรรยากาศนะคะ ในวันที่ปลุกเสกวันที่ 1 และวันที่ 2 เนี่ยมาให้พี่ๆได้รับชมไปตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ โดยในวันนี้นะคะมายก็จะรีวิวเหรียญนะคะ บางส่วนให้พี่ๆได้เห็นลักษณะของเหรียญความสวยงามนะคะ การลงยานะคะ โดยพี่ๆบางท่านเนี่ยมักจะสอบถามกันเข้ามาตลอดเลยนะคะว่ารุ่นนี้คล้ายกับเหรียญเจ้าสัวพันล้านของคุณบอยสร้างเลยนะคะ ต้องบอกว่าคุณบอยนะคะเป็นเพียงส่วนหนึ่งในทีมงานนะคะเป็นผู้ที่ร่วมออกแบบแล้วก็ปรับแบบเหรียญเนี่ยให้สวยงามนะคะ แล้วคุณบอยก็ได้มาร่วมพิธีในวันที่ 1 มีนาที่ผ่านมานี้ด้วยนะคะ โดยคุณบอยเนี่ยร่วมพิธีตั้งแต่งานเริ่มจนจบเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งพิธีเลยนะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นเซียนพระเครื่องมาร่วมบุญมาร่วมงานนี้กันเยอะเลยนะคะ สำหรับพิธีปลุกเสกเหรียญรุ่นบูรณะอุโบสถนะคะ ก็ได้จัดปลุกเสกนะคะที่วัดประดู่ฉิมพีนะคะ ทั้งวันที่ 1 และวันที่ 2 เลยนะคะ โดยในวันแรกนะคะ พิธีนะคะได้เริ่มตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกานะคะ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกับปวัตนสูตร โดยพระสงฆ์สมณศักดิ์ 9 รูปนะคะ มีเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์ เป็นองค์ประธานสงฆ์ ณ ศาลาพระราชสังวราภิมล วัดประดู่ฉิมพี แขวงวัดท่าพระ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานครนะคะ ต้องบอกว่าในวันแรกนะคะ พิธีเนี่ยได้เริ่มไปตลอดทั้งวันเลยนะคะ โดยมีพระสงฆ์นะคะ มีพระเกจิเนี่ยจากหลายวัดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น วัดสารลอย วัดปทุมคงคา วัดไร่ขิงนะคะ วัดเสมียนนารี นะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆท่านเลยนะคะ มี วัดน้ำตกด้วยนะคะ มีหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ก็มาในวันแรกด้วยนะคะ มีพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่สมุทรสงครามด้วยนะคะ เป็นเกจิทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะคะ ที่มาร่วมปลุกเสกรุ่นนี้นะคะ ก็อยากแนะนำพี่ๆนะคะ สามารถเก็บบูชาได้นะคะ แล้ววันที่2นะคะ ก็มีการปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าด้วยความที่มีเกจิมา ร่วมปลุกเสกเนี่ยถึง108ท่านเลยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น2วันนะคะ คุณพ่อป่องน่วมมานานะคะ มาร่วมปลุกเสกตั้งแต่วันที่1แล้วนะคะ ก็จะมีรูปนะคะของเกจิหลายๆท่านนะคะ มาร่วมงานมานั่งปลุกเสกนะคะ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีรจารย์ วัดพระเชตุปนวิมลมังคลาราม เป็นองค์ประธานดับเทียนชัยนะคะ ในวันที่2นะคะ ก็มีคณาจารย์นะคะ ร่วมปลุกเสกต่อเนื่องในวันที่2เลยนะคะ ที่มายนำมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคละเนื้อจัดสร้างเพียงแค่ 500 ลังเท่านั้นนะคะ โดยจะมีใบรายการนะคะ 500 ลังนะคะ ว่าพี่ๆจะได้ลุ้นเนื้ออะไรกันบ้างนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่จองเข้ามาก่อนที่พระจะออกนะคะไมค์ก็ได้ทำการจัดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะที่อยากจะบูชานะคะ ดูรีวิวในวันนี้แล้วนะคะ อยากจะบูชา พี่ๆก็สามารถจองกันเข้ามาได้นะคะไมค์ก็ได้ติด number ไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีซีลปิดทึบแบบนี้นะคะ ให้พี่ๆเนี่ยได้เลือกเบอร์ลุ้นเนื้อและไปแกะลุ้นเนื้อกันเองนะคะ ว่าจะได้เนื้อไหนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะมีการจัดสร้าง ทั้งเป็นแบบเหรียญเสมาพิมพ์ครึ่งองค์แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีพระปิดตาด้วยนะคะ มีพระบูชาด้วย แต่นี้ก็จะเป็นอยู่ในคนละส่วนกันนะคะ ในส่วนของรายการจองรายการคละเนื้อเนี่ยจะออกมาให้เราได้บูชากันแล้วนะคะ แต่ในส่วนของพระผงนะคะ ก็จะออกในวันที่ 10 มีนานะคะ แต่เข้าร่วมปลุกเสกพร้อมกันวันที่ 1 และวันที่ 2 มีนาที่ผ่านมานะคะ ก็ฝากพี่ๆติดตามพระผงนะคะ เดี๋ยวไม้ก็จะรีวิวพระปิดตารุ่นบูรณะอุโบสถอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณช่วงวันที่ 10 11 หรือ 12 นะคะ ค่ะก็เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งพิธีเลยนะคะปลุกเสกที่วัดประดู่ฉิมพีเลยนะคะ ก็จะมีครูบาอริยชาติมาร่วมงานด้วยนะคะอันนี้คุณบอยก็ได้ถ่ายภาพคู่กับท่านด้วยนะคะ เป็นอีกรุ่นเลยที่ พี่ๆเก็บได้นะคะ เก็บได้สบายใจนะคะ เพราะว่าผ่านการปลุกเสกมาแล้วนะคะที่องค์แรกนะคะ
มาเริ่มกันที่และเป็น
อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้ากล่องนะคะ ชื่อรุ่นนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะบูรณะอุโบสถนะคะ Luang Pu Toh อินทสุวรรณโน วัดประดู่ฉิมพี 1 มีนา 2566 นะคะ ก็จะเป็นกล่องใสแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นกล่องรายการสมนาคุณยกลังนะคะ เนื้อฉนวนหน้ากากเงินนะคะ พี่ๆเดี๋ยวเรามาชมด้านในกัน เหรียญนะคะก็จะเป็นเหรียญพิมพ์เสมาแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนนะคะเป็นพระปิดตานะคะ อยู่ด้านบนเหรียญเสมาแบบนี้นะคะ เป็นปู่โต๊ะนะคะ พิมพ์ครึ่งองค์แบบนี้เลย ด้านหลังนะคะมียันนะนะคะ อยู่ทางด้านบนและยันตรีนิสิงเหอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญนะคะเขาก็จะบอกปีไว้อยู่แล้วนะคะ1 มีนานะคะ 2566 นะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ แล้วก็ ตอกชื่อรุ่นไว้นะคะที่ด้านหลังด้วย เป็นรุ่นบูรณะอุโบสถหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีเลขนะคะรันอยู่ทางด้านขวาแบบนี้นะคะสำหรับองค์นี้นะคะหมายได้เลข 465 นะคะ เลข 465 นะคะ มี2ยันนะคะ แล้วก็โค้ดนะคะ มีโค้ดต่อเต่านะคะ โค้ดต่อเต่า แล้วก็มีโค้ดอันนี้อยู่ทางด้านบนนะคะ ยันนะและยันตรีคู่แบบนี้เลยนะคะ สวยงาม เหรียญคมชัดสวยนะคะ ต้องบอกว่าสวยทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆได้รายการไหนไปก็คุ้มค่านะคะเดี๋ยวเราไปชมเหรียญต่อไปกันเลยนะคะ องค์ที่2นะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ 25 นะคะ 9 นะคะ ก็จะเป็นในตามใบรายการนะคะ รายการค้าเนื้อเนี่ยจะอยู่ในลำดับที่ 9 นะคะ 25 คือรายการนะคะ เนื้อตะกั่วผสมฉนวนเก่านะคะ เหรียญนี้ต้องบอกว่าแกะบล็อกได้สวยงามนะคะ สวยงามมากๆรายการที่25นะคะ มีแค่ 1,000 เหรียญเท่านั้นนะคะรายการนี้สร้างเพียง 1,000 เหรียญเท่านั้นนะคะเลขนะคะอยู่ทางด้านซ้ายแบบนี้เลยสำหรับองค์นี้นะคะหมายได้เลข444นะคะตอง4เลยนะคะสวยงามมากๆยันนะและยันตรีนะคะมีโค้ดตอกอยู่ทางด้านบนแบบนี้นะคะ สวยงาม เดี๋ยวเราชม ด้านหน้าอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เนื้อตะกั่วนะคะสวยงามมากๆพิมพ์ครึ่งองค์นะคะ เลขสวยด้วยนะคะแล้วก็เนื้อดีด้วยนะคะรายการนี้เดี๋ยวเราไปชมรายการต่อไปกันเลยนะคะต่อมานะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่3นะคะเนื้อนวะหน้ากากเงินนะคะนี่ เนื้อนวะผิวสวยแบบนี้เลยนะคะ หน้ากากเงินจมูกสวยหน้าคมชัดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ด้านบนเป็นพระปิดตานะคะอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเนื้อนวะหน้ากากเงิน แกะบล็อกได้สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน รายการนี้นะคะ สำหรับรายการนี้นะคะเราได้เลข546นะคะเลขเรียงสลับสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังก็สวยคมชัดนะคะสวยงาม สวยทุกเนื้อเลยนะคะพี่ๆยิ่งรายการลงยาเนี่ย ก็ลงยาสวยด้วยนะคะลงยาคุยพื้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายการต่อไปรายการต่อมานะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่22นะคะเนื้อทองแดงรมน้ำตาลหน้ากากอัปปาก้านะคะสวยงามมากๆเลยนะคะองค์นี้ต้องบอกว่าลมน้ำตาลสวยนะคะไม่มืดมากนะคะ
กันเลย
เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่หมายว่าเนื้อสวยดีนะคะ องค์นี้นะคะเราได้เลข741นะคะถ้าไม่อ่านเลขผิดต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆโค้ดนะคะตอกอยู่ทางด้านบนแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะรายการต่อมานะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่17นะคะเนื้อทองทิพย์หน้ากากอัปปาก้านะคะ รายการนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะสวยทุกเนื้อสวยทุกรายการเลยนะคะพี่ๆเนื้อทองทิพย์หน้ากากอัปปาก้านะคะองค์นี้นะคะเราได้เลข1542นะคะ สวยงามมีโค้ดนะคะตอกอยู่ทางด้านบนแบบนี้เลย รายการต่อมานะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 14 นะคะ เนื้อทองระฆังลงยาน้ำเงินนะคะ เรามาดูงานลงยาบ้างนะคะ ต้องบอกว่าลงยาสวยไม่ลงยาก็สวยนะคะ ลงยาขอบเขียวแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างลงยาขอบเขียวแล้วก็พื้นด้านหลังนะคะ คุยพื้นลงยาน้ำเงินนะคะ ลงยาที่จีวรนะคะ สวยงามมากๆ ก็ได้รายการไหนไปก็คุ้มค่านะคะ สำหรับเหรียญนี้นะคะ เราได้เลข 1635 นะคะ โค้ดก็ตอกอยู่ตรงยันตรีเลยนะคะ สวยงาม รายการต่อมานะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ เนื้ออัปปาก้าลงยาฟ้านะคะ นี่ก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะพี่ๆลงยาขอบแดงตัดเหลืองแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ลงยาฟ้า ลงยาที่จีวรแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ ลงยาสวยงามมากๆนะคะ รายการนี้นะคะ เราได้เลข 309 นะคะ สวยงาม เหรียญ Luang Pu Toh รุ่นบูรณะอุโบสถนะคะ ชื่อรุ่นชัดเจนนะคะ วันที่เหรียญออกชัดเจนนะคะ สวยงามมากๆ เนื้ออัปปาก้า เดี๋ยวเราไปชมรายการต่อไปกันต่อเลยนะคะ ต่อมานะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 8 นะคะ เป็นเนื้อทองแดงกาไหล่ทองฝังพลอยแดงแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ สวยงามมากๆเลยรายการนี้นะคะ เม็ดใหญ่มากเลยนะคะ ที่สังคติแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลย เหมือนเนื้อทองคำเลยนะคะ อันนี้เป็นกาไหล่ทองนะคะ พี่ๆ สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าได้เลขอะไรนะคะ รายการนี้นะคะเราได้เลข 286 นะคะ เลข 3 หลักสวยๆเลย ผิวสวยมากๆเลยนะคะ รายการต่อมานะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ เนื้อทองแดงผิวไฟลงยาม่วงนะคะ สวยมากๆเลยเหรียญนี้ ลงยาสวยงามมากๆเลยนะคะ พี่ๆลงยาคุยพื้นแบบนี้เลยนะ ลงยาที่จีวรด้วยนะคะเหรียญนี้นะคะ เราได้เลข 552 นะคะ ผิวไฟสวยๆแบบนี้เลย ทองแดงผิวไฟ ลงยาสวยงามมากๆเลยนะคะ การต่อมานะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 10 นะคะ เนื้ออาปาก้าลงยาเหลืองนะคะ ลงยาสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆวันนี้ก็จะเห็นลงยาคุยพื้นชัดเจนเลยนะคะการคุยพื้นการลงยานะคะ ด้านบนลงยาแดงตัดฟ้าแบบนี้เลยนะคะสวยงาม ก็เหมือนองค์นี้ก็จะเป็นเนื้ออาปาก้าเหมือนกันนะคะ ลงยากันคนละแบบเลยนะคะแล้วแต่ว่าพี่ๆจะได้องค์ไหนกันไปนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเนื้ออาปาก้าเราได้เลข708นะคะเลข708ต่อโค้ดนะคะอยู่ทางด้านขวาแบบนี้เลยสวยงาม สวยงามมากนะคะลงยาอันนี้เห็นการลงยาชัดเจนเลยนะคะรายการต่อมานะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่24เนื้อทองแดงโบราณหน้ากากทองทิพย์นะคะแกะ หน้าหลวงปู่นะคะชัดเจนสวยงามมากๆเลยนะคะดวงตา จมูกนะคะปากนะคะ สวยมากๆเลยสำหรับองค์นี้นะคะเราได้เลข2185นะคะโค้ดอยู่ทางด้านบนแบบนี้เลยนะคะ สวยงาม รายการที่24เนื้อทองแดงโบราณมานะคะรายการนี้เป็นรายการที่9นะคะเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะองค์นี้ก็จะเหมือนกับองค์ที่ฝังพลอยนะคะแต่ว่าองค์นี้เป็นรายการที่ไม่ได้ฝังพลอยนะคะรายการที่9เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ
รายการต่อมา
สวยๆแบบนี้เลยนะคะจะตอกอยู่ทางด้านซ้ายแบบนี้เลยนะคะเป็นโค้ดตัวเดียวกันหมดเลยนะคะทุกเหรียญนะคะพี่ๆสังเกตนะคะโค้ด
โค้ด
เลขนะคะอยู่ทางด้านขวาแบบนี้เลยสำหรับองค์นี้เราได้เลข582นะคะ เลข582องค์นี้ผิวเนียนกิ๊บเลยนะคะพี่ๆกระไหลทององค์ต่อมานะคะองค์นี้เป็นรายการที่18นะคะเนื้อทองแดงผิวรุ้งลงยาขาวนะคะสวยงามมากๆแล้วก็ลงยาที่จีวรด้วยนะคะ
สวย นะคะ
เป็นทองแดงผิวรุ้งนะคะผิวรุ้งทางด้านบนแบบนี้เลยนะคะ สวยงาม ลงยาเป็นรายการเดียวนะคะที่ลงยาขาวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน สำหรับองค์นี้นะคะเราได้เลข2249นะคะเลข2249นะคะโค้ดตอกอยู่ทางด้านบนยันตรีแบบนี้เลย สวยงามมากๆเลยนะคะลงยาขาว รายการต่อมานะคะรายการนี้เป็นรายการที่12นะคะเนื้ออาปาก้าหน้ากากชนวนนะคะ นี้จะเป็นเนื้ออาปาก้าหน้ากากชนวน สวยมากๆนะคะ หน้ากากนะคะประกบนะคะหน้ากากชนวน สวยงาม ด้านหลังนะคะ องค์นี้เราได้เลข 259 นะคะ เลข 259 แล้วก็โค้ดนะคะ อยู่ทางด้านล่างยันตรีแบบนี้เลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับเลขเลย สวยงาม รายการต่อมานะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ เนื้อทองแดงโบราณหน้ากากทองทิพย์นะคะ งานหน้ากากก็มีหลายรายการเลยนะคะพี่ๆ สำหรับเหรียญนี้เราได้เลข 1921 นะคะ โค้ดตอกอยู่ทางด้านบน แบบนี้เลยนะคะ สวยงามนะคะ รายการต่อมานะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ เนื้อทองแดงผิวไฟลงยาส้มนะคะ รายการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่สวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆลงยาส้มคุยพื้นสวยๆแบบนี้เลย ลงยาที่จีวรนะคะ ลงยาเหลืองทองนะคะ ตัดกับฟ้าแบบนี้นะคะ สวยมากๆ เหรียญนี้นะคะ เราได้เลข 2197 นะคะ เลข 2197 โค้ดนะคะ ตอกอยู่ทางด้านบนยันตรีแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเหรียญ Luang Pu Toh นะคะ รุ่นบูรณะอุโบสถนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆนะคะที่รับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนจบแบบนี้นะคะ ถ้าพี่ๆชอบการรีวิวนะคะของไม้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ไปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันได้นะคะ ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบูรณะอุโบสถกันนะคะ เป็นเหรียญงานบุญใหญ่นะคะของวัดประดู่ฉิมพลี ก็ต้องบอกว่า 20 ปีแล้วนะคะ ที่ทางวัดเนี่ยไม่ได้ออกพระเครื่องเลยนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ พี่ๆออกจากวัดโดยตรง 100% นะคะ เป็นงานบุญนะคะที่ไม่ว่าคุณบอยท่าพระจันทร์หรือว่าเซียนหลายๆท่านเนี่ยก็ร่วมบุญด้วยเช่นกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เก็บได้นะคะพี่ๆการจัดสร้างชัดเจนนะคะ มวลสารดีๆ มากมายเลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ลุ้นกับไม้ไปแล้วก็ขอให้พี่ๆโชคดี ได้เนื้อบนๆได้เนื้อไหนนะคะ ต้องบอกว่าคุ้มทุกเนื้อนะคะสำหรับพี่ๆที่เพิ่งมารับชมกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ ให้ไม้ได้ทำคลิปดีๆรีวิวพระเครื่องต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ